หลังโควิดคลี่คลายนะคะหลายคู่ก็ควงกันไปเที่ยวทะเลพักผ่อน รวมถึงคู่ของเก้า จิรายุและวีวิโอเลตค่ะ ที่ล่าสุดไปเที่ยวทะเลพัทยา แม้จะไปกันคนละรอบนะคะ ซึ่งเก้านั้นไปทำงาน ส่วนฝ่ายหญิงกับแก๊งเพื่อนสาว ก็ไปเที่ยวกันแต่ว่านัดเจอกันค่ะ ส่วนที่ฝ่ายหญิงใส่ชุดว่ายน้ำเว้าสูงอวดแผ่นหลัง เจ้าตัวบอกว่าไม่ห้ามอะไรเพราะเป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนสถานที่ที่ไปอาจจะติดกับจังหวัดระยอง แต่ก็ขอยืนยันว่าตนไม่ได้เกี่ยวข้องในพื้นที่ดังกล่าวแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบโฆษณาเข้าก็ก็คือสมมติว่าเราจะทำคลิปทำอะไรก็ตามเนี่ย ผมไม่รู้มันช่วงเดียวกันหรือเปล่าครับ แต่ว่าคือผมไม่ได้ไป ที่มีความเสี่ยงที่เขาประกาศออกมานะครับผมน่าเป็นห่วงอยู่ครับสถานการณ์ตอนนี้แต่ก็ นั่นแหละฮะ อย่ากาดตกนะครับ
ล่าสุดเหมือนไปเที่ยวด้วยกันมาใช่ไหมคะ
อ่า
ไปชน
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
เป็นยังไงบ้างไปกับแก๊งสาวๆเหรอคะ
เปล่าครับจริงๆคือแยกกันไปครับไม่ได้นั่นไปแค่แบบว่ามันไปช่วงเวลาเดียวกันแล้วก็เลยแบบก็เลยมานัดมาเจอกันคือผมมาไปทำงานอยู่แล้วครับแล้วก็เพื่อนวีก็ไปอยู่แล้วเหมือนกันครับ วีก็เหมือนเพิ่งว่างตอนหลังมั้งครับผมตอนแรกก็ยังไม่ว่างเหมือนงานเลื่อนหรืออะไรสักอย่างจริงไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเลยครับผมแค่ใช้ชีวิตกันปกติครับเพราะว่าข่าวก็อย่างที่ทราบก็อธิบายไปหมดแล้วเรื่อง
น้องวีเห็นมีใส่ชุดว่ายน้ำด้วยเป็นไงน้องก้าวยังไงสแกนมีดูให้ไหม
ไม่ครับไม่ครับก็จริงๆแล้วมันก็ เป็นสิทธิ์ส่วนตัวเขาอะไรเงี้ยครับการแต่งตัวอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็ค่อนข้างรู้อยู่ดีอยู่แล้วว่าที่ไหนควรใส่อะไรยังไง
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ